ใช่ไหมครับได้ครับได้ครับได้ครับ
มองไม่เห็นด้วยตา แต่จะรับรู้ต้องด้วยใจ ถามว่ารักเธอเท่าไรจะนับยังไงดีต่อให้เก็บดวงดาวมาหมดฟ้า เอาน้ำมาหมดโลกนี้ คุณและสายที่มีมันก็ยังดูน้อยไป ไม่รู้จะต้องทำสักเท่าไรทำให้เธอรู้ คำที่สวยที่รู้มันเทียบกับใจไม่ได้ รักมากมาย รักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้ว่าความรักนี้ ที่อยู่ในใจมันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่จะรักทุกนาที
เอาใครแล้วร้องดังๆ
ที่ยังหายใจ มองให้ลึกเข้าไป แค่ในตาคู่นี้ทุกวัน ทุกวัน เธอจะเห็นรักร้อยเรียงกันแค่ไหน นับดูสิ หากฉันคิดถึงเธอหนึ่งครั้ง
เยอะไป
แล้วกดโทรไปหนึ่งที เธอคงรับไม่ไหวเพราะคงมีแต่หนึ่ง missed call ไม่รู้จะต้องทำสักเท่าไรทำให้เธอรู้ คำที่สวยที่รู้มันเทียบกับใจไม่ได้ บอกได้แค่ รักมากมายรักเธอมากมาย
นอกใจ
ไม่มีหน่วยวัดได้กับความรักนี้ ที่อยู่ในใจมันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่จะรักทุกนาที
ว่าไง
I love you ว่า I need
พี่หวังพึ่งฤทธิ์เท่านั้น
ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ไม่ต้องหัวใจที่มี Te amo te quiero 사랑해요 จะบอกว่ารักกี่ภาษาก็ฟังไม่ยาก 君を愛してるที่พาได้บอกหลายโอ้ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ไม่เท่าหัวใจที่มีอามาเตยอกอสกาดียาวาลิฟีอูจะบอกว่ารักที่เธอสามไม่ได้จริงที่อาจแทน
เอาขอเสียงตบมือให้ลิศนะฮะ
โอ้ โอ้
เอาพร้อมกันดังๆได้ไหมฮะ ว่าไงว่าไง
บอกได้แค่ รักมากมาย รักเธอ มากมาย ไม่มีด้วยรักได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจ ไม่มากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่จะรักทุกนาที ที่ยังหายใจ
จบไปได้แล้ว
จบแล้วแบ่ ครับ
เอาช่วงนี้เรามาทำบุญกันดีกว่านะฮะ เป็นช่วงของการประมูลของที่เหลืออยู่ใช่ไหมฮะลิศ
ครับ แล้วอยากจะบอกว่าวันนี้ศิลปินดาราทุกคนที่มางานนี้ไม่ได้มีใครได้รับ
อ่ะ
ใช่ครับ
ค่าตัวค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นมาด้วยใจทั้งนั้นนะครับ
เอาลิศมาฟรีเหรอ
เอาพี่ได้เงินเลยเนี่ยพี่ไม่ได้ขอเงินก่อน
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
จางฤทธิ์ไปถ่ายละครตั้งแต่เช้า7 โมงเช้านะครับ
อ่า ครับ
เสร็จปุ๊บถ่ายเสร็จขอพ่วงกับว่าขอถ่ายเสร็จก่อนเลยกี่ฉากกี่ฉากรวดไปเลย6-7
ครับผม
ฉากรวดเพื่อที่จะมานี่ใช่ครับ
ไม่ลิศต้องมางานนี้ เหมือนพี่เลย
พี่ทำ
7 โมงเช้าพี่นอน
อ๋อพี่ขอนอนรวดถึง5 โมงเย็นมาทีเดียวตอนนี้
เออ แล้วพี่อยากเล่าความโง่ของพี่
ได้ครับ
พี่ก็ขับรถไปเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> พี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่พี่นึกว่างานจัดที่นั่น
พี่อยู่ Exact หรือเปล่า
<laughs> อยู่ฮะ
อ่ะเรามาเริ่มการประมูลกันเดี๋ยวห้างเขาจะ
อ่
ได้ครับ
ปิดละนะ
าโอเคครับผม
อันนี้เป็นของน้องแกรน
โอ้โห
เย้
น้องแกรนเขาฝากมา
ไอ้อันนี้มันหน้าแกนใช่ไหมครับ
น้องแกรน
อันนี้มันสวยกว่าแกนอีกนะเนี่ย
อ๋อ
เอาเหอะนา
อ๋อ
พูดไป
แหม่
แต่ว่าแกนเขาขึ้นชื่อนะครับ
ขึ้นชื่อว่าอะไรคะ
คือชื่อว่า
เรื่องเสื้อเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีกลิ่นตัวติดไหม
ทำไมคะ
โอ้โหแก
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
ไม่เคยซัก
เฮ้ยน้องเขาสะอาด
สะอาดอะไรน้ำไม่ค่อยอาบ
จริง
นั่นไงแฟนคลับแกรนเข้ามานู่น
ๆเอา
โอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เสื้อแกลนนะครับผม
อ่ะเราดูเห็นไหมเห็นไหมชูสูงสูงค่ะสูงสูง
เห็นไหมฮะ
ครับ
เราเริ่มต้นราคาประมูลที่เท่าไหร่ดีเอ่ย น้องแกรนเบอร์อะไร
แกนเบอร์ 3
เบอร์3 เอาเริ่มต้นที่300 บาท
เอาแล
300 บาทครับ
้ว
เราแถมไม้แขวนด้วยนะฮะ
โอ้ย
มีใครให้เท่าไหร่เอ่ยแฟนคลับให้เท่าไหร่จ๊ะ700 มาแล้วที่
700
700นะครับ
700มีใครให้เพิ่มกว่านี้ไหมคะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ 1,100
1,000 มีให้ข้าง
1,100
โอ้โห
หน้าไหมให้1,000นะ
แต่พี่อยากรู้มากเลยว่ามันจะมีกลิ่นแกลนติดไหม
จาก
ดมสิ
ลิดดมสิ
1,000แล้ว1,000แล้ว
อันนี้พี่ชัวร์
รอเล่นรอเล่น
ไหนเซใหม่สิเซใหม่เซใหม่
เออ
เดินจริงด้วยนะ
เสียงมันดังเสียงมันดังเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
อ่ะ 1,000 บาท 2,200 บาท
นะครับ
1,330 บาทเฮ้ยแฟนคลับนี่ชอบเล่นแบบเลขนะเลขแบบอย่างนี้นะ
คือการทำบุญเลขอะไรก็ไม่ผิดนี่ครับเอาเคสเอาลางไว้ก่อน
ไม่ผิด เอาเคสนี่ต้องไปโรงพยาบาลไหม
โอ้ย
1,333 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 1,500
1,500
1,600ค่ะ
โอ้ 1,600แล้ว
1,600แล้ว
ใครยกแล้ว
2,000 2,000
ถ้าเกิดพี่ยก